สวัสดีค่ะ มื้อนี้นิชาสิพาสาวกคนรักกาแฟ รักต้นกาแฟ คอกาแฟนะคะ มาชมต้นกาแฟต้นเดียวนะคะ <laughs> ต้นกาแฟต้นเดียวนะคะ ของสวนคุณยายนะคะ พามาชมค่ะ มื้อนี้ร่วงหลายแฮงแล้ว เพราะว่าสองสามมื้อที่แล้วฝนตก ว่าสิมาเก็บ แต่ว่าก็มีการร่วงหลายแล้วนะคะ เก็บไปแล้วชุดหนึ่ง แต่ก็สิพามาเบิ่งใหม่อีก แล้วก็มาเบิ่งตัวที่มันเกิดใหม่นะคะ ต้นเดียวเที่ยวเบิ่งเที่ยวซอมเที่ยวจอบอยู่เบิดมื้อเบิดปีนั่นแหละค่ะ นี่นะคะ นิชาก็พามาเบิ่ง เชิญสาวกคนรักกาแฟนะคะ มาเบิ่งต้นกาแฟสดๆ แล้วก็มาเบิ่งหมากกาแฟสดๆ กันเลยค่ะ กาแฟคือต้นข้างหลัง ที่อยู่หลังนิชานี่นะคะ คือต้นกาแฟ นิชาก็สิพามาให้เบิ่งอีกครั้งนะคะ กาแฟ สำหรับคอกาแฟนะคะ ให้ตามนิชามาเลยค่ะ ผู้ใดที่บ่เคยเห็นต้นกาแฟนะคะ และอยากเห็นต้นกาแฟจริงๆ แล้วก็อยากเห็นผลสดๆ ของกาแฟ ตามนิชามาอีกครั้งค่ะ มื้อนี้พามาเบิ่งอีกแล้วนะคะ อันนี้เป็นต้นกาแฟ กาแฟต้นเดียวเที่ยวเบิ่งเที่ยวจอบอยู่ตลอดเวลานะคะ เอามาให้เบิ่งค่ะ เพราะส่วนใหญ่แล้วมีแต่คอกาแฟนะคะ เมื่อมีคอกาแฟก็มาเบิ่งต้นกาแฟจริงๆ สักครั้งหนึ่ง ผู้ใดที่เคยเห็นแล้วก็เห็นอีก ผู้ใดที่บ่เคยเห็นก็ตามนิชามาเลยนะคะ กาแฟสดๆ จากไร่สวนคุณยายนิชาค่ะ ตามมาเลยค่ะ <laughs> ตามมาเลยค่ะ เปิดสวนกาแฟหนึ่งต้นให้ชมนะคะ ตามมา ตามมาค่ะ ตามมา ตามมาค่ะ มาค่ะ มา ข้างหลังนี่คือกาแฟนะคะ เห็นบ่คะ เริ่มเห็นบ่คะ ผลของกาแฟเนี่ยนะคะ แนมเบิ่งนะคะ เพ่งเบิ่งนะคะ ที่อยู่ข้างหลังบนหมวกนิชานะคะ ค่ะ เห็นบ่คะ นี่คือผลกาแฟค่ะ ผลกาแฟ เห็นบ่ มื้อนี้ก็ยังมีอีกเยอะแยะ เกิดมาใหม่อีก เก็บแล้วเก็บอีก ถึงแม้ว่าสิโลนร่วงจากฝน หรือสุกที่เก็บไปแล้ว แต่เขาก็ยังเกิดเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เฮิมๆ ก็สิเป็นสีนั่น อันนั้นเฮิมนะคะ ออกสีส้มๆ เฮิม ถ้าสุกก็สิเป็นสีแดง ถ้าเหี่ยวก็สิดำปิ๊ดเลยค่ะ <laughs> นี่นะคะ เฮิมก็สิแบบนี้นะคะ เฮิมก็สิแบบนี้ เฮิมๆ แดงๆ นะคะ เห็นบ่คะ ในมุมๆ เฮิมก็สิออกส้มๆ ดิบก็สิออกเขียวๆ นะคะ ผู้ใดที่ชมบ่ทันเคยชมกะให้ชมนะคะ นี่ค่ะ คอกาแฟ คุณจะต้องรักกาแฟ และคุณจะต้องดื่มด่ำและฟินไปกับต้นกาแฟค่ะ นี่นะคะ ชุดนี้ออกมาใหม่อีกแล้วนะคะ เพราะว่าชุดเก่านี่นะคะ เริ่มสุกแล้วก็ร่วง แล้วก็เก็บไปบ้างแล้วนะคะ แต่ที่แน่ๆ คือร่วง เก็บบ่ทัน ฝนตกแล้วนะคะ ฝนตกลงมาอย่างแฮงเลย กาแฟร่วง มดกัดปากค่ะ นี่นะคะ มาเบิ่ง มาเบิ่ง ดกอยู่คือเก่าล่ะค่ะ แต่ว่าหน่วยสุกเริ่มบ่มี เพราะว่ามันร่วงหลายแล้วนะคะ นี่ค่ะ ดกอยู่นะคะ ดกหลาย หลายแฮงอยู่ค่ะนะคะ เห็นบ่คะนี่ค่ะ ดกแฮงๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ ส่วนที่สุกอะนิชาเก็บไปบ้างแล้วส่วนหนึ่ง แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือร่วงหล่นลงไปนะคะ ส่วนสุกแล้วก็นิชาก็สิเก็บไปตากนะคะ แล้วก็สิไปโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ เห็นบ่คะ ส่วนสุกบางส่วนนิชาก็เก็บไปแน่แล้วค่ะ ตัวนี้ก็สิเอาไว้มันสุกอีกนะคะ นิชามาเก็บช้าไปนิดนึงนะคะ คุณยายบอกว่าแดงเต็มต้นแล้ว แต่นิชาบ่ได้มีเวลานะคะ ก็เลยบ่ได้มาเก็บนะคะ ช่วงนั้นนะคะ ทีนี้มันก็ร่วง ว่าฝนตกสองสามมื้อที่แล้วก็ร่วงนะคะ เพราะว่าแผนของนิชาสิมาเก็บในวันอาทิตย์นี้ มาดูนะคะ ผลของกาแฟ เมล็ดกาแฟ ลูกกาแฟก็ยังเกิดเต็มต้นอยู่คือเก่านะคะ แต่ว่าหางร่วงไปแน่แล้วค่ะ หน่วยสุกมาเบิ่งทีละค่ะ <laughs> เบิ่ง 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 ดิสาบายเบิ่ง มันหลายอีหลี มันดกอีหลีเลยค่ะ ก็ย้านฮอดมดฮอดหยังนำนะคะ นี่ค่ะ ก็เอากาแฟมาให้เบิ่ง เอามาให้ชม ให้ชมเต็มอิ่มเลยค่ะ นี่ค่ะ เอามาให้เบิ่ง มาเบิ่งความสวยๆ งามๆ ของกาแฟ ผลกาแฟ แล้วก็ลูกกาแฟนะคะ อาจสิมีหน่วยดิบเยอะแน่ล็อตนี้ เพราะว่านิชานั่นเก็บไปบ้างแล้วนะคะ บางส่วน แล้วกะมันร่วง